ชาวราศีเมถุนการเงินในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมเต้ในช่องพลังใจดูดวง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ จะรุ่งหรือเปล่าและจะมูอย่างไรให้เงินเราปังและก็รุ่งเรืองยิ่งขึ้น เรามาดูในเรื่องของอดีตก่อนนะ อดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับราศีเมถุนเนาะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนการเงินนะ มีความกลัวบ้าง มีความคิดเล็กคิดน้อยคิดมากเหมือนกันนะ ในเรื่องของการวางแผนต่างๆ เอ่อ การที่อาจจะต้องมีการใช้ความคิดใช้กับหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะให้มันผ่านพ้นในเรื่องของการเงินนี้ให้มันเป็นไปให้ได้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำการที่เราใช้ความรู้ทักษะต่างๆให้ได้ในเรื่องของเงินที่มันจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีความกลัวว่าเอ๊ะจะทำยังไงทำแบบไหนทำแล้วจะดีไหมทำแล้วมันจะเกิดผลดีผลลัพธ์ผลเสียอะไรอย่างไรมันก็ยังมีความกังวลอยู่นะ ใน ปัจจุบันนะไพ่ขึ้นว่ามีคนมาช่วยเหลือมีคนมา ให้คำสนับสนุนตัวเราในเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความแปรปรวนในเรื่องของความกลัวในจิตใจอยู่บ้างแต่มันก็เหมือนแบบเรามีคนมาให้กำลังใจมีคนมาให้ความหวังนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฮึดขึ้นสู้หรือเปล่าแล้วก็แก้ไขในเรื่องของการเงินให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของการเงินที่มันอาจจะต้องเจอในเรื่องต่างๆที่มันเป็นเกิดปัญหาบ้างเกิดการจัดการบ้างแต่ว่าสติปัญญาของตัวเราจะนำพาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไปที่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาแต่มันก็ยังมีการจัดการมีการแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวเรานะครับเราดูซิว่าและปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับในเรื่องของการเงิน ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการด้วยตัวของเรานะครับก็มีโอกาสต่างๆนานาที่มาจากผู้คนที่มาให้การสนับสนุนมาให้การช่วยเหลือมาชักชวนให้เรามีการเพิ่มในเรื่องโอกาสในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ถือว่า เราก็ต้องใช้ใจนิดนึงนะเราก็มีความกล้าหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปต่อแล้วก็เพิ่มพูนการเงินให้มันมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของสิ่งที่เราทำในเรื่องสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยในเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นนะหลังจากนี้แต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในบางเรื่องก็ต้องอดทนนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้มันฝ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นในเรื่องของการเงินมาได้เพราะว่ามีคนมาช่วยเหลือแล้วเราก็เหมือนเหมือนร่วมที่จะทำร่วมที่จะสู้ในเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมีคนมาพร้อมที่จะช่วยเหลือและดุลในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อาจจะต้องแลกมาด้วยแรงกายแรงใจนิดหนึ่งนะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเราดูซิว่าเราจะเพิ่มพูนและสร้างทำให้เกิดในเรื่องของความรุ่งเรืองความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินอย่างไรได้บ้างนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ สร้างใจก่อนอย่างแรกเลยต้องมีใจที่สู้ใจที่ขจัดความกลัวขจัดความกังวลในความผิดพลาดอะไรต่างๆที่เราเป็นที่เรารู้สึกเอ้ยมันยังไงแบบไหนให้มันดีขึ้นมันอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนะ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไพ่คือว่าต้องตั้งเป้าหมายนะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของการเงินมากขึ้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเราอยากที่จะ ทำเพื่อสิ่งไหนสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นบางคนอาจจะฉันอยากจะมีบ้านฉันอยากจะมีรถฉันอยากจะมีเป้าหมายที่ทำสร้างครอบครัวสร้างอะไรบางอย่างนะมันมีเป้าหมายของตัวเงินเพื่อจะมีแรงผลักดันแรงบันดาลใจจะเพิ่มทำให้เราเนี่ย ตอบรับในเรื่องโอกาสที่มันเข้ามาและทำให้เจริญเติบโตนะให้ขึ้นการเจริญเติบโตที่มากยิ่งขึ้นด้วยกำลังใจพลังใจที่เราสามารถเอ้ยทำแล้วมันก็มีความสุขนะในงานที่ทำเรื่องเงินเรื่องอะไรมันก็มีเข้ามาแต่กำลังใจมันก็ต้องเพิ่มพูนตามสิ่งที่มันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเออในห่วงช่วงนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสนะที่เราต้องช้อนในเรื่องของโอกาสเรื่องของเงินทองทองเนี่ยมันมีเข้ามาอ่ะดูซิว่าเรื่องของเทพเทวาจะสื่ออะไรกับเรา ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็ต้องเสริมดวงด้วยเสริมบุญของเราด้วยนะมันเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันสร้างพลังใจในตัวเราด้วยนะในเรื่องของการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลการไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆหรือการสวดมนต์การนั่งสมาธิเพื่อเสริมสติเสริมปัญญาของตัวเราจะได้มีสติมากขึ้นในการขจัดปัญหาในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพญานาคไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพลังงานขององค์พญานาคดังนั้นเราสามารถอธิษฐานจิตเพื่อจะ ได้รับเงินความปังมากยิ่งขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเรานะครับไพ่ก็ว่าอย่าไปกลัวแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่ทำในปัจจุบันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอยช่วยเหลือและให้รับให้เราได้รับในสิ่งที่เราประสงค์หรือสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง ไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของการทำใจสบายๆเลยนะโอกาสมันมีเข้ามาแล้วเมื่อเรามีความกังวลจนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นนอกจากการกระทำของเราในปัจจุบันทำให้ดีที่สุดไม่ว่าไม่ว่าปัญหาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการหรือผ่านพ้นมันไปได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเรื่องการเงินมีเข้ามาระวังเรื่องใจตัวเราอย่างเดียวเพราะว่าใจตัวเราเนี่ยมันจะทำให้ พลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างไปได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างดูซิเรื่องของโชคลาภเนาะมันตกในเรื่องของใจนะเราต้อง ฟื้นฟูกำลังใจตัวเองเยอะๆเพราะว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยพร้อมมามาพร้อมกับในเรื่องของใจที่มั่นคงจิตใจที่เราไม่คิดฟุ้งซ่านนะมันเป็นเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองในเรื่องของโชคลาภเมื่อเราคิดว่ามันเป็นไปได้มันก็สามารถเป็นไปได้ตามจิตตามใจของตัวเราได้เช่นกันแต่ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันในบางเรื่องบางราวที่มันอาจจะมีความทุกข์มีความกังวลในหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราต้องสร้างแรงผลักดันให้มันมาเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเรานะครับอาจจะทำอย่างไรนะครับให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนะครับไปขึ้นในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันตัวเราเนี่ยเยอะๆเพื่อจะให้เกิดโชคเกิดลาภของตัวเรามากยิ่งขึ้นเริ่มต้นจากใจของตัวเรานี่แหละเป็นหลักสำคัญไปขึ้นการช่วยเหลือผู้อื่นการที่เราแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการสร้างบุญนะแล้วก็เป็นการที่เราได้รับพลังงานที่ดี เข้ามาหาตัวเราเรื่องโชคลาภก็จะมีพลังงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิว่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราควรจะมูอะไรให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจตัวเราเนี่ยให้เยอะๆเนี่ยไพ่เซียสิก็พูดแบบนี้เหมือนกันนะในเรื่องของใจของตัวเราเหมือนถ้าคอยปกปักรักษาตัวเรานี่แหละในเรื่องของพลังงานที่ทำให้เราเกิดโชคเกิดลาภมากขึ้นแต่ตอนนี้เหมือนพลังงานเราปิดกั้นนะปิดกั้นให้ไม่เกิดโชคเกิดลาภที่มันได้แบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์นะไพ่ขึ้นเป็นพระประธานในโบสถ์หรือพระประธานที่เราศรัทธาหรือว่าวัดใกล้บ้านของเราพระคู่บ้านคู่เมืองพระคู่จังหวัดที่เรา เกิดตรงนั้นตรงนี้ก็สามารถไปขอพรแล้วก็ได้รับในเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้นแถมต้องไปทำบุญนะถวายสังฆทานหน่อยไปทำบุญวัดนั้นวัดนู้นวัดนี้ก็สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ใส่ตู้หยอดตู้นะเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวเราเนี่ยมีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นก็จะช่วยได้เช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็ขึ้นเป็นพลังงานของพญานาคนะดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราอธิษฐานก็แล้วกันนะหรือว่าขอพรกับองค์พญานาคก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นการเพิ่มโอกาสก็แล้วกันดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องโชคลาภก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเรานะในเรื่องของโชคลาภเป็นสิ่งที่เราต้องปรับเรื่องของใจตัวเราให้ดีมีความสุขมากยิ่งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นคืนและดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดำเนินไปตามจิตตามใจของตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็ขึ้นอยู่กับใจของตัวเราและสร้างบุญ และอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคก็จะช่วยในเรื่องโชคลาภเช่นกันนะครับ
เลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีเมถุนจะเป็นเลขอะไรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดูซิไพ่ขึ้นเลขสามเลขเก้านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลขเก้าเลขสามอ่ะเลขเก้าเลขสามนะหรือสามเก้าเก้าสามได้หมดนะครับเป็นเลขมงคลหรือ Lucky Number ของเราในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะเลขเก้าเลขสามค่อนข้างดีเลยเพราะไพ่ขึ้นว่าจะอยู่รอดปลอดภัยทุกอย่างมันมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาปูพรมให้กับเราไว้ได้เลยนะต้องบอกแบบนี้เลยดังแล้วเนี่ยเมื่อเราเอาเลขเหล่านี้ไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์ก็ตามนะไม่ว่าจะเขียนใส่กระดาษเล็กๆเพื่อจะใส่ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับไว้ในหลังเคสโทรศัพท์ของเราก็ได้เป็นการเสริมตัวเองให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นและทำอะไรมันก็ มี ความรอดปลอดภัยทุกสรรพสิ่งเป็นพลังใจให้ครับ